ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 พฤษภาคม 2565 โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น 106 ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ ส่งเอกสาร ปรึกษาข้อกฎหมาย และยื่นคำร้องทุกข์ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน 19 ราย เป็นเงิน 671,136 บาท โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 3 ราย เป็นเงิน 30,908 บาท 27 พฤษภาคม 2565 นายอนุศักดิ์ หินใหญ่ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ สสค.ปทุมธานี และเจ้าหน้าที่ล่ามจากกองคุ้มครองแรงงาน ดำเนินการรับคำร้องคร.7 ของลูกจ้าง ณ แคมป์พักคนงานซอยเอราวัณ 28 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยนายจ้างมีการค้างจ่ายค่าจ้างลูกจ้างสัญชาติเมียนมา รวม 56 คน มีลูกจ้างยื่นคำร้องในวันนี้จำนวน 24 คน ลูกจ้างส่วนที่เหลือจะมายื่นคำร้องในภายหลัง เนื่องจากขณะนี้ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ทั้งนี้ สค.ปทุมธานี ได้มอบอาหารสำเร็จรูปและแอลกอฮอล์สำหรับป้องกันการติดเชื้อโควิดให้แก่ลูกจ้าง วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นางสาวนงรัก วาทหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการสัมมนาให้ความรู้ความเข้าใจ บทบาทเจ้าหน้าที่กกพ.และคพข.ในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงาน ณ ห้องประชุมกอล์ฟวิวบอลรูม โรงแรมซัมมิท ไพเฮิร์ช กอล์ฟคลับ จังหวัดปทุมธานี เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา นายอนุศักดิ์ หินใหญ่ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมบูรณาการการทำงานกับเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ตรวจเยี่ยมคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจ้างคนพิการเชิงสังคม ประเภทจ้างเหมาบริการจำนวน 6 ราย ในวันเดียวกัน เวลา 8:30 น.ถึง 14:30 น.นายภาคภูมิ ชูพิมพ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวรุ่งชีวา บุญครอง ล่ามเพื่อการสื่อสาร เข้าประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ณ ห้องประชุมราชสีห์บัวหลวง ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายเอกวิทย์ มีเพียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานและร่วมออกตรวจสถานประกอบกิจการแบบบูรณาการจำนวน 3 แห่ง วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นายเดชา หอมตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมบูรณาการการทำงานกับเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ตรวจเยี่ยมคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจ้างคนพิการเชิงสังคมประเภทจ้างเหมาบริการจำนวน 2 ราย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สสค.ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ธรรมาภิบาลไทย